แล้ว นี่เป็นเวทีระหว่างประเทศแล้ว
แต่มีคน
อืม
คนคนหนึ่งบอกว่าสิ่งที่นายกอิงพูดถูกที่สุดคือพูดถึงแม่ทัพภาคสอง
ใช่อ่ะไปเรื่องต่อไปเหลือเวลาอีก9นาทีก็คือ
คน คน คนคนนั้นชื่อสมศักดิ์เจียมธีรสกุล
ใช่
ประเด็นก็คือว่า และไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมากลายเป็นประเด็นยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้มีการพิจารณาว่า คุณแพทองธารเนี่ย ทำผิด
อืม
เขาเรียกว่าอะไรผิดคุณสมบัตินู่นนี่นั่นอ่ะผม
จริยธรรม
ผิดผิดจริยธรรม
จริยธรรม จริยธรรมเหี้ยอะไรวะ
อืม
นั่นแหละ แต่ว่าคำถามก็คือ คนอื่นๆคนทั่วไปเนี่ย จะรู้สึกอะไรแบบนี้ว่ามันผิด
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
แต่ไอ้บางคนเนี่ย ไอ้คนนั้นน่ะ
ใคร
พูดราวกับว่า พูดมันมีการโพสต์ว่า นายกอิงจะได้ไปต่อเพราะว่ามีการเดินเกมหลังบ้าน
คืออะไรไปเดินป้วนเปี้ยนหลังบ้านประธานศาลรัฐธรรมนูญ
อะไรประมาณนั้น
ไปเดินเก็บผักอะไรพวกเนี้ยเหรอ
พยายามทำให้สังคมเข้าใจว่าการที่
อืม เหี้ย
หากสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาเป็นคุณกับนายกอิงเนี่ย
อืม
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ <laughs> ถูกแล้วใช่ไหมมันไม่ควรเอามาเป็นประเด็นในการล้ม นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
ถูก
สิ่งที่สื่อที่จบเมืองนอกเมืองนามาเนี่ยควรจะพูดก็คือว่ามึงควรย้อนกลับไปตอนต้น
ไม่ควรมีเรื่องจริยธรรมอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ใช่ควรย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นว่าการมายื่นเนี่ยถูกไหม
อืม
กลายเป็นว่าไม่สนใจเหี้ยอะไรตรงนี้แล้วไปสนใจที่ปลายทางว่าไอ้ห่า
อืม ดีลกัน
มึงไปดีลอีกแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่า ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาเป็นคุณกับนายกอิงเนี่ย
กลายเป็นเดินเกมหลังบ้านไง
คน
ก็สร้าง
ก็จะปลุกกระแสให้คนเกลียดเพื่อไทยไปอีก
เออ
ก็
เออ
จะสร้างนารทีฟว่าเกิดจากการดิวเรื่องนี้มันผิด ก็คือ มันไม่ผิดก็จะทำให้มันผิด
อืม
มันอาจจะแค่พลาดในเรื่องความไว้ใจแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำผิดกฎหมาย คือหรือมีปัญหาเรื่องจริยธรรมจนถึงขนาด ไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกต่อไปได้ คือ ถ้ามันถูกต้องแต่ไม่ถูกใจอ่ะก็ควรยอมรับความถูกต้องไหม
อืม
เออ
แต่เรื่องนี้
กลับไปสู่เรื่องนี้ไง
กูยังคิดว่า ไม่ต้องดิวอะไรหรอกศาลรัฐธรรมนูญไม่ลงหรอก นายกรอดเพราะว่า
อืม
โอ้โห
มันเท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญยอมรับว่าฮุนเซนมีอำนาจปลดนายก
แหวกทุกโผ
อืม
อ้าวเขา
อันนี้เป็นปัญหาเรื่องอธิปไตย
อ้าวเขาอาจจะยอมรับก็ได้
ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดว่าอธิปไตยของไทยอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
เท่ากับยอมรับว่าการเล่นวิธีการที่เลวร้ายของฮุนเซนนั้นมีผลต่อการปลดนายก
อืม
อืม
อันนี้อธิบายยังไงอะ อธิบายวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมีคนเข้าข้างหรืออะไรก็แล้วแต่สะใจแต่ข้างหน้าอธิบายยังไงอะ
อืม
อธิบายว่า
อธิบายไม่ได้
ฮุนเซนสามารถ control ศาลรัฐธรรมนูญได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม
คนที่จะปลดนายกเนี่ยมันก็มีตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นองค์กรตามรัฐธรรมนูญแล้วก็คนที่ใช้อำนาจอธิปไตยเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วคุณเซนเป็นใคร ปลดนายกได้
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ปลดเพราะฮุนเซนมาสั่งนี่เห็นไหมฮุนเซนไม่ได้สั่งแต่ว่ามีคนมาร้อง เขาไม่ได้ทำตามฮุนเซน
อืม
ก็อธิบายดีๆแล้วกัน
อืม
แต่ว่าแล้วก็แบบมีกระแสอะไรนะกดดันไปใช่ไหมสร้างกระแสจนกระทั่งว่านายกจะลาออกก่อนเพื่อไม่ละฮะนายก ลาออกก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ได้ตอนคุณยิ่งลักษณ์ลาออก
อืม
ก็ชี้ได้ถอดถอน
ใช่
ใช่ย้อนหลังได้
ได้ถอดถอนย้อนหลังได้
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีผลต่อคุณสมบัติ
อืม
ใช่ป่ะคือถ้าถอดถอนแล้วไม่มีผลต่อคุณสมบัติเนี่ยลาออกอาจจะช่วยแต่พอ
อืม
อืม
ถอดถอนแล้วมันมีผลต่อวาระการดำรงตำแหน่งต่อไปข้างหน้าคุณสมบัติการดำรงตำแหน่ง
อืม
อะไรต่อไปข้างหน้าการเพิกถอนสิทธิ์5ปี10 ปีหรือตลอดชีวิตมีผลต่อข้างหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม อืม
การลาออกไปไม่มีผลอะไร
อืม
นั้นเรื่องลาออกเนี่ยตัดทิ้งหรือถ้านายกจะคือแต่มันก็สร้างกระแสกันไปแล้วไงใ
อืม
อืม
ห้ลาออกแต่ถ้านายกลาออกเท่ากับว่ารัฐบาลหมดเลยนะ
ก็ไปยอมรับ
ครม.นี้ จะรักษาการตอนนี้ครม.ยังมีอำนาจเต็มอยู่มีแค่
อืม
คุณภูมิธรรมที่รักษาการนายก
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะว่านายกอยู่ปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแต่ครม.ยังมีอำนาจเต็มอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดลาออกเนี่ยเท่ากับว่าจะต้องสรรหารัฐบาลกันใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาออกทำไม
อืม
ก็เลยงงว่าปล่อยกระแสเรื่องนี้มาทำไม
ใครเป็นคนปล่อย
ตั้งใจ
อ่ะ วันนี้เราคุยเป็นสเปซสปะไหมเนี่ย
จบไหม ไม่มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่ามัน
อืม มันแยก layer
ใช่ จริงๆมันมีเรื่องโพลอีกนะแต่ว่าเราก็คุยกันไปแล้ว
เออ
ใช่โพก็คุยไปแล้ว
อืม
ก็กองทัพทำบทบาทในสงครามบทบาทในการปะทะ
อืม
จะให้ชื่นชมรัฐบาลอย่างมืดหน้ามืดตามัวเหรอรัฐบาลเขาก็ให้อำนาจกับกองทัพในการรบอยู่แล้วบัญชาการงั้น ข่าวทุกข่าวเป็นข่าวของกองทัพอ่ะมันจะให้กระแสไปที่รัฐบาลได้ยังไง
อืม
แต่ว่าแน่นอนในทางปฏิบัติแล้วรัฐบาลนี่แหละอยู่บัญชาการอยู่ข้างหลังนี่แหละ
อืมอืม อ่านความคิดเห็นท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
หล่อมาก
ใครระบุชื่อไหม
ไม่
อะไรรอมากมึงพูด
ไม่ได้
อืม
อ่านมั่วแล้วมึง
อะไรเนี่ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายใช่ครับแต่คนที่ตายก็คือคนที่พูดความจริงทั้งนั้นนะครับ
เออรู้สึกว่าคนดู สดเนี่ย จะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าของ
คนดูย้อนหลังเยอะ
ใช่ผมไปดูพวกย้อนหลังแล้วก็เห็นมีที่โอปอเขาตัดมาแยกเป็นรายประเด็นอ่ะอันนั้นก็จะมีคนดูค่อนข้างเยอะ
อืม อืม อืม
อย่างคลิปล่าสุดที่เราคุยกันเรื่องเขากระโดง
อืม
ที่พี่ชูวัฒน์ลีดอ่ะ
อืม
อันนั้นก็ดูไปเหยียบหมื่นอยู่นะ14,000อ่ะเมื่อคืนเข้าไปเช็คอืม
อืม
ก่อนหน้านี้
อืม
ก็มีของเราก็
อืม
เหรอ
เป็นแสนโดยปกติอยู่แล้ว
นี่
อืม
จริงจริงจริง
จริงปะเนี่ย
อืม
เหรอ
จริง
สมัยอยู่วอย
หลายหมื่นหลายหมื่นแรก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 
อืม อืม
หลังๆก็แล้วแต่ประเด็น
อืม
อืมอืม
แล้วแต่ประเด็นแล้วก็จริงๆใน Facebook ก็ดูเยอะดูเยอะกว่าใน YouTube อีก
อืม
แต่ว่า Facebook ตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้
อืม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนมันก็ไหลมาย้อนหลัง
การไม่ได้
อืม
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 มีคนคอมเมนต์บอกว่าถ้าไม่มีนายกไม่มีรัฐบาลนี่ฮุนเซนยิ้มเลยนะ
ก็
อืม
อาจจะสมความปรารถนาของเขมรในเขมรนอก
เหยียดอีกแล้วเหยียดอีกแล้ว
ก็
เขาเรียกเขมรบนกับเขมรล่าง
เออเขมรบนเขมรล่าง
เออ
ขแมกลอมแปลว่าเขมรล่าง
อืม อืม
เออ
ขแมกลอมก่อนเสียงไปเรื่อยเขาก็เรียกว่าขอม
อืม
อืม
เนาะ นี่ในข้อสันนิษฐานของนักนิรุกติศาสตร์นะ
อืม
ก็ อ่ะ
มีอะไรไหมครับท่านผู้ชมพิมพ์มาได้เลย
มีอะไรอีก
เนี่ย
อืม
เขมรสูงเขมรล่างใช่ อืม
เขมรต่ำเขมรต่ำก็
ก็เขมรต่ำ
มีอะไรไหม ก็เราก็ถึงเวลาของเราแล้วแหละ
ไม่มีแล้วแหละ
อืม
ก็พยายามจะทำให้มันเป็นสาระนะฮะอาจจะซับซ้อนหน่อยเพราะว่าเวลาเราพูดเราคิดอ่ะ
เออ
มันก็จะไม่ค่อยได้เรียบเรียงแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็น
ฮะ
30 บาทจ้างคน
ก้อนๆ
ใครนะ
30 บาทจ้างคนดู
อ๋อ
30 บาท
อ๋ออ๋ออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อ๋อ 30 บาทจ้างคน หมื่นกว่าตำแหน่งป่ะ
18,000 ตำแหน่ง
อืม
เห็นไอ้ไทยคู่ฟ้าเขาลงอยู่แต่
รายละห้า
ของเราก็ลงของพรรคของ
คน คนละ5-6 พันบาทไหม
5,000 6,000 ไปถึง
อืม
7,200 กรณีที่คืองี้ก็คือถ้าเป็นแบบพื้นฐานน่ะก็จะได้
อืม
5,000 แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ไปได้รับการอบรม
อืม
อ่า
หลักสูตรก็จะได้ 6,000 ซึ่ง
อืม อืม
มันก็พูดง่ายๆก็คืออันเนี้ยเป็นสำหรับการดูแล
ผู้สูงอายุ
ผู้ที่ต้องอาศัยภาวะพึ่งพิง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาเรียกศัพท์ทางการเขาเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม
ครอบคลุมทั้งประเทศ
อืม
อืม
โดยผ่านอปท.
อืม
ครับ
จริงๆกลไกเหล่านี้มันมีอาสาสมัครอยู่ในพื้นที่แหละอสม
อืม
อสมมีอยู่แล้ว
ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาจะไม่ให้อสมเนาะเพราะ
อืม
อืม
ว่าอสมถือว่ารับเงินรัฐไปแล้ว
อืม
ใช่
อันนั้นก็จะเป็นลักษณะคนที่
อารมณ์แบบบ้านป่วยพึ่งพักพิงระยะสุดท้ายป่ะใช่ไหม
อาจจะไม่ระยะสุดท้ายก็ได้จะติดเตียงหรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ยที่มีคนดูแลก็
อืม อืม อืม
อืมต้องการคน
อืม
เข้าไปช่วย
ดูแล
support
อืม
5,000 6,000 บาทแล้วก็ 5,000 บางคนที่ก็คืออยู่กับบ้านอยู่แล้วแล้วก็อยู่
ใช่
อืม
กับการดูแลคนเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาโครงการซะ
อืม ใช่
อืม
ก็จะได้รับการดูแลแต่ไม่ได้แปลว่าดูแลที่บ้านคุณอย่างเดียวเนาะ
อืม
อืม
หรือมันก็ต้องดูแล
ชุมชน
ในชุมชนนี่แหละ
อืมอืม
18,000 คน เงินมันไม่เยอะหรอก
อืม
แต่ภารกิจก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่เป็นภารกิจที่อาจจะลำบากใจนิด
อืม ทำไมอ่ะ
อืม
ๆคือการดูแลผู้สูงคนที่มีภาวะพึ่งพิงนี่เหนื่อยมาก
ดูแล อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากแล้วก็
อืม
รู้สึก เครี
อืม
ยดสะสม
อืม
แต่ถือเป็นการเริ่มต้น
อืม
เป็นระบบเป็นพัฒนาการ
อืม
สำคัญของ30 บาทรักษาทุกที่
อืม
อืม
เป็นพัฒนาการสำคัญซึ่งถ้าสามารถบริหารจัดการและมีเงินเพิ่มได้อีกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ขยายตัวมากขึ้น 18,000 คนเนี่ย
อืม
มันเท่ากับว่าตำบลละ2คนเอง
ใช่ซึ่งผมอะชอบอันนี้มากเพราะว่า
อืม
คือมันมีงานที่คิดอยู่ในหัวอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เรียบเรียงยังไม่ได้เขียนออกมา
อืม
อันนี้ตั้งใจว่าจะส่งไปลงประชาไทย ก็คือ ความตายอันโดดเดี่ยวของผู้สูงอายุ ในสังคมที่คนมันเริ่มอายุมากขึ้น
อืม
มันมีเคสของญี่ปุ่นนะเยอะมากเลยเป็นผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว
อืม
ตายตายหาไปแบบไม่มีใครรู้อะไรเงี้ย3 วันมาได้
เยอะมากเยอะมาก
อืม
คงได้กลิ่นเหม็นแล้วค่อยไปเจอ ไออันเนี้ยมันเข้ามาช่วยแน่นอน
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันสามารถรันออกมาได้สำเร็จ จะไม่มีอาจจะยังมีบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยลงคนที่แบบว่า
อืม
อยู่บ้านคนเดียวแล้วต้องตายไปอย่างเงียบๆเนี่ย
คือ เอาเข้าจริงๆเรื่องนี้ ปฐมภูมิในต่างจังหวัดไม่เท่าไหร่มีดีกว่ากรุงเทพ
อืม
อืม
การดูแลรักษาพยาบาลในปฐมภูมิเนาะ
อืม
เหมือนกันในช่วงปลายของชีวิตเนี่ย ลักษณะการดูแลตามบ้านต่างๆเนี่ยในชุมชนเนี่ยรู้กัน
อืม
อืม
รู้ถึงกัน คือยังมีโอกาสรู้ถึงกันแต่ในกทมนี่หนักเลย
ใช่ถ้าเป็น อืมใช่
กทมนี่มึงเน่าตายคาคอนโด
ถ้าเป็นสังคมเมืองเนี่ยโอ้โหหนัก
หนัก
อืม
ถ้าเป็นชนบทเนี่ยยังพอไหว
น่าสงสาร
เนาะ
อืม
ก็คือถือเป็นโครงการจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะรับสังคมผู้สูงวัยที่
ดี ดี
ครับ
สูงวัยมากๆครับอืม
ใช่จริงๆคนแก่ก็ไปอยู่ในต่างจังหวัดเยอะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหมาะควรแล้วที่จะมี ฟังก์ชันนี้
ครับ
ครับผม
กลไกนี้ขึ้นมา
ครับ
ก็เป็นพัฒนาการก้าวกระโดด30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยบอกเลยยังเป็นโครงการที่เดินหน้าอยู่
อืม
โดยระบบที่มันเป็นเนาะมันก็มีพัฒนาการสปสช.เขาก็ขยันขันแข็ง
ครับ
อืม
ช่วงนี้ก็พิจารณางบประมาณนะฮะ
ครับ
เราก็
ไม่น่ามีอะไรมั้งผมว่า
ไม่น่ามีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
มีคนดูมาแซวบอกว่าแมวผมน่ารักจังเดี๋ยวถ้าวันไหนเราจัด กันแบบแยกไม่ได้มาเจอกัน
อืม
จะนั่งอยู่ที่บ้านแล้วเอาแมวมาเล่น
ใช่ เดี๋ยวผมเอาหมามาเล่นด้วย
มึงมีหมาด้วยเหรอ
หมาจรจัดในซอยหมู่บ้าน เลี้ยงมันอยู่เลี้ยงบ้านเลี้ยงแบบมันก็วิ่งวิ่งวนบางวันก็มาอาบน้ำที่บ้านอะไรเงี้ยที่บ้านก็ใจดีอาบให้อะไรเงี้ย อืม
นะ
อืม
โอเค
อืม
ไป
ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรเลยเล่นมุกกับเด็ก
อืม
แล้วผมเลี้ยงแมวไอ้นั่นน่ะเลี้ยงหมา
กูต้องโดนทัวร์ลง
อืม
อันเนี้ยเลี้ยงเด็ก
อืมเออใช่
<laughs> ไปครับ
<laughs>
อืม
ไปไหมพี่เอากินน้ำเลย
เลี้ยงน้อง
ครับ
อืม
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
ฝากกดแชร์ทิ้งไว้
ครับ
ครับผม
นะฮะก็ขอบคุณทีมงานนะครับทีมงานเหนื่อยโดยที่ไม่เคยมันก็มาทีมเซตทีมก่อนเราเนาะ
ครับ
อืม
ก็เกรงใจอยู่แต่ก็ถือว่าร่วมกัน
ครับ ครับ
ส่งเสียง
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับเจอกันพุธหน้าครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ